สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันพฤหัสที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ราคาทองคำสปอตเมื่อคืนเริ่มปรับตัวขึ้นแรงทีเดียว เงินดอลลาร์อ่อนค่าลงหลังจากที่ดอลลาร์แข็งค่าขึ้นมากที่สุดในรอบ ยี่สิบ ปี การประชุมเฟดเมื่อคืนก็เป็นที่จับตามอง แล้วก็เฟดมีมติปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นไปตามที่ตลาดคาดการไว้ แล้วก็เฟดก็จะทยอยปรับลดขนาดงบดุลหรือว่าทำ คิว ที เริ่มตั้งแต่เดือนหน้าหรือว่าเดือนมิถุนายนนะครับ ถามว่าประเด็นที่ทำให้ทองปรับตัวเพิ่มขึ้นมา โอเค ปัจจัยหนึ่งก็คงตอบรับนะคะว่าก็ขึ้นดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตามคาด แต่ประเด็นสำคัญก็คือการแถลงของเจอโรม พาวเวล ประธานเฟด ส่งสัญญาณว่าจะปรับดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ในการประชุมสองครั้งข้างหน้า ซึ่งถามว่าทำไมถึงขึ้นได้นะคะ เพราะว่าจริงๆ ตลาดมีการประเมินว่าการประชุมครั้งหน้า คือเดือนมิถุนายนเนี่ยเฟดอาจจะปรับขึ้นดอกเบี้ยถึง ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็พาเวลก็ปฏิเสธนะคะว่าแนวโน้มที่เฟดจะปรับขึ้นดอกเบี้ยรุนแรงถึง ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยน่าจะไม่เกิดขึ้น สำหรับข้อมูลเศรษฐกิจนะคะ เรื่องการจ้างงาน เอ ดี พี เดือนเมษายนของอเมริกาออกมาก็ออกมาไม่ดีต่ำกว่าประเมินไว้ด้วยเพิ่มขึ้น สองแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน ตำแหน่ง ขณะที่ตลาดประเมินว่าจะเพิ่มขึ้น สามแสนแปดหมื่นสองพัน ตำแหน่งค่ะ ราคาทองคำสปอตเมื่อคืนปิดตลาดเพิ่มขึ้นมาเยอะทีเดียว หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด ดอลลาร์ เพิ่มขึ้นมา สิบสาม ดอลลาร์ แล้วก็เช้านี้ยังคงปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อ ทางด้านกองทุน เอส พี อาร์ Gold Trust เมื่อวานนิ่งๆไม่เคลื่อนไหว ราคาทองแท่งของสมาคมเมื่อวานช่วงเย็นทรงตัวที่ สามหมื่นสี่ร้อย บาท ไม่เปลี่ยนแปลงจากวันก่อนค่ะ สำหรับคืนนี้สหรัฐจะเปิดเผยจำนวนผู้ขอรับการว่างงานตลาดประเมินว่าตัวเลขน่าจะทรงตัวที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น รายค่ะ แล้วก็วันศุกร์ติดตามตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตร ตลาดประเมินว่าเดือนเมษายนจะเพิ่มขึ้น สามแสนเก้าหมื่น ตำแหน่งค่ะ ระยะสั้นแนวโน้มราคาทองคำมองว่ามีโอกาสปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อ ณ ตอนนี้ก็ ทะลุ หนึ่งพันเก้าร้อย ดอลลาร์ให้เห็นนะคะว่าแนวต้านถัดไปอาจจะเห็น หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ แล้วก็ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า ดอลลาร์ ส่วนแนวรับด้านล่าง หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ แล้วก็แนวรับถัดไป หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ ตอนนี้ทองคำมีแนวรับที่แข็งแกร่งก็คือ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ค่ะ ทองแท่งแนวรับ สามหมื่นสี่ร้อย บาท สามหมื่นสองร้อย บาท แนวต้าน สามหมื่นแปดร้อย บาท สามหมื่นเก้าร้อยห้าสิบ บาทค่ะ สำหรับกลยุทธ์การลงทุนนะคะ แนะนำว่าก็อาจจะเก็งกำไรฝั่งซื้อถ้าเกิดมีการย่อตัวลงมา ที่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ดอลลาร์ จุดขายตัดขาดทุน หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ ดอลลาร์ค่ะ ส่วนเงินบาทเมื่อวานกลับมาแข็งค่าขึ้นเยอะเหมือนกันนะคะ สามสิบสอง สตางค์ แล้วก็ อยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ บาท หลังจากที่แบบอ่อนค่าลงอย่างต่อเนื่อง ก็เป็นผลจากเงินดอลลาร์อเมริกาที่เริ่มอ่อนค่าลงหลังจากที่เงินดอลลาร์เนี่ยแข็งค่าขึ้นมากที่สุดในรอบ ยี่สิบ ปีนะคะ เพราะว่าการที่เฟดขึ้นอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถือว่าเป็นครั้งแรกเลย ในรอบ ยี่สิบสอง ปี ดอลลาร์ก็เลยแข็งค่าขึ้นมากที่สุดในรอบ ยี่สิบ ปี ระยะสั้นแนวโน้มเงินบาทอาจจะเริ่มแข็งค่าขึ้นนะคะ แล้วก็เงินดอลลาร์เนี่ยอ่อนค่าลงมา แนวรับให้ไว้ สามสิบสามจุดแปดศูนย์ แนวต้าน สามสิบสี่จุด ห้าศูนย์ บาท เมื่อเทียบกับดอลลาร์ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ